Xin chào เราอยู่ที่ vietnam นะคะ I am ready to
Camping.
painting.
อร่อยที่สุดในโลก มีความเค็มๆนิดนึง
เก็บที่มือใช่ไหม
บรรยากาศดีมากนะครับ ครั้งนี้เราอยู่เป็น two bedroom นะฮะ ก็จะมีห้องนอนอยู่ข้างบนกับข้างล่างนะ ก็อยู่บน cliff เลยวิวดีมากนะครับ ก็เป็นสไตล์อามันนะ จะมีความ adventure สูงนะครับ เดี๋ยวนะครับ กระโปรงเกี่ยวหมดเลยครับ ชุดแม่ไม่อำนวยกับการเดินป่านะครับ
กระดุกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเราอยู่ที่ vietnam นะคะ อยู่ที่ Amanoi นะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่กวิณท์ได้มาที่นี่ ตอนนั้นคุณปู่มาด้วยนะคะ
ชอบไหมครับที่นี่ แล้ววินอยากมาอีกไหมครับ
นี่นี่เลยแม่ดูพี่น้องมาร์คน้องพิมมาพิเศษ เพราะว่ามีน้องเรเน่เรริต้ามาเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
Thank you. บรรยากาศดีมากนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปนะฮะ ที่นี่ก็จะติดกับอุทยานแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเดิน trekking นะครับ มา room tour นะครับ ครั้งนี้เราอยู่เป็น two bedroom นะฮะ ก็จะมีห้องนอนอยู่ข้างบนกับข้างล่างนะ ก็อยู่บน cliff เลยวิวดีมากนะครับ อันนี้คือวิลล่าหนึ่งนะฮะ เผื่อใครอยากมาตามรอยห้องนี้นะครับ นี่ข้างในนะครับ มีเด็กน้อยนะครับ ก็จริงๆ ใครที่ชอบอามันก็จะรู้นะอามันก็จะเก่งเรื่องของ experience แขกนะครับ แล้วก็จริงๆ แล้ว vietnam เนี่ยเป็น destination ที่ไม่ไกลเลยแต่กรุงเทพก็บินไปแค่สองชั่วโมงนะ ก็คือบินมาลงสนามบินที่แคมรันนาตรังนะฮะ แล้วก็นั่งรถมาอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง และใครที่ชอบ experience อามันคือมาแล้วไม่ยุ่งกับใครนะ แล้วก็ไม่ออกไปไหนเลย แล้วก็ได้พักผ่อนจริงๆ ก็เป็นอีกหนึ่ง destination ก็คืออามันที่นี่นะ Amanoi นะฮะที่ vietnam นะครับ
ห้องนอนของเราก็จะมีโซนทำงานเล็กๆอยู่ตรงนี้เนาะ
โซน
โอ้ยกวิณท์ดูสิ มีโซนห้องหนังสือด้วย โอ้โห
Big Fish เลยเหรอครับ
big fish เลย ตัวอะไรบอกชื่อหน่อย
Coffee.
Sawfish ปลามันจะเป็นยังไง ยาวใช่ไหมตัวอะไร
Tuna fish. Whale shark.
Yes and
Manta ray.
manta ray เอาล่ะ
ตรงนั้นก็จะเป็น his and her ที่เราอยู่มีชั้นล่างด้วยนะครับลงไปแบบนี้
เอาล่ะเราก็อยู่กันที่ vietnam นะคะ เรเน่มาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะตื่นตาตื่นใจหน่อยคนไหนเมื่อกี้ก็วินเป่าเองกินเอง แล้วคนนี้ก็กินเองเป่าเองไม่ต้องป้อน <laughs> หนุ่มน้อยบอกว่าอยากกินขนมครก vietnam บ้างเนี่ย ถือจานมารอแล้ว โอ้โห ดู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  ว้าว
ตอนนี้เขากำลังจะพาไปทำพิธีสวดมนต์นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกอะไรนะครับ บอกว่าเป็นพิธี blessing นะครับ ป่ามืดๆนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เข้าไปในป่าจริง ๆ ด้วย ก็เป็นสไตล์อามันนะ จะมีความ adventure สูงนะครับ เดี๋ยวนะครับ กระโปรงเกี่ยวหมดเลยครับ ชุดแม่ไม่อำนวยกับการเดินป่านะครับ
สวัสดีค่ะ
So, my name is Eddie. I'll be with you for this experience. Hi, Gavin. How are you?
Yeah, hi.
ตอนนี้ก็ทำพิธี blessing สวดมนต์เสร็จแล้วนะครับ ตัวน้อยก็ทำด้วยนะครับ นี่เรากำลังจะเดินไปทานข้าวนะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น special มีแค่บ้านเรานะ เดี๋ยวไปดูซิว่าเป็นยังไงเนาะ
อาหารของเราคืนนี้นะคะ เป็น vietnam food นะคะ อืม
เป็นยังไงครับ
อร่อยค่ะปลาหมึก
แล้วคนนี้ครับ อร่อยไหมครับ
ก็เป็นดินเนอร์ที่กวินมาจอยด้วยนะคะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาโตเร็วมากนะคะ สี่ขวบแล้วก็กินเองทำอะไรเองได้หมดแล้วใช่ไหม แล้วก็ร่วม join dinner กับมามีได้ มามีรู้สึกคุณโตเร็วที่สุดเลยกวิน happy ไหมครับ trip นี้ Xin chào วันนี้นะคะเรากำลังจะไป cooking class. Let's go. Are you gonna cook noodle?
เขาเรียกว่าเฝอลูก เฝอ I'm gonna make เฝอเนื้อ
I gonna make เพื่อนเนื้อ
อืม
Daddy อยู่ไหน
ชิมฝีมือตัวเองนะครับ นี่ ปุ๊บ
อร่อยที่สุดในโลก
อร่อยกว่าที่กินที่ร้านอีกเนาะ
อร่อยกว่าอีก
เอานั่น
มีความเค็มๆนิดนึง
เก็บที่มือใช่ไหมทำเองเนี่ยเก่งมากเลยเนี่ย
ยังร้อนอยู่ครับ
ซุปยังร้อนอยู่ครับ โอเค
มาเลยครับก็จะทำท่าสตาร์ฟิชแล้วนะ
มาดูซิโอ้โห
Ready?
I'm ready.
I am ready to
Painting.
painting. โอเคมันร้อนนิดนึงใช่ไหม ตรงนี้นะคะกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือใบ windsurf นะคะ มีทุกอย่างเลย แล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมวาดรูปซึ่งอยู่ตรงนี้ ใครจะวาดรูปบ้างนะ ทำไมต้องโป๊ขนาดนั้นนะ
ใช่เขาบอกว่าสีอันนี้มันโดนแล้วมันซักไม่ออก
เนี่ยมีหนุ่มน้อยที่ตั้งใจมากอยู่หนึ่งคนนะคะ เขามุ่งมั่นมาก เขา request ด้วยนะคะว่าจะเอาสี black ใช่ไหม
ขอบคุณที่ติดตามกวิณท์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ